สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบมาพ้ออีกแล้วค่ะ ช่องมาดามสวนผักกับสวนมะเขือคู่ใจค่ะ ด้านหลังนะคะมะเขือเต็มเลยค่ะ ลูกใหญ่ใหญ่ลูกใหญ่แบบนี้เลยค่ะ
โอ้
วิกเตอร์คิดว่าลูกใหญ่ไหมวิกเตอร์จะมาช่วยมาม่าใช่ไหม
ใช่
โอเคค่ะ ไปเก็บนะคะ เพราะว่าแดดร้อนมากเลยค่ะ กลัวกลัวดำกว่าเดิมนะคะ ไปเลย เดี๋ยววิกเตอร์จะเอาไม้มาทำไมลูกมาม่าบอกว่าเอาตะกร้าไม้ไม่ใช่เอาไม้ <laughs> ป๊าดไปเอาใหม่มาเต็มเลยบัดนี้ ตะกร้าไม้ลูกฟังให้มันชัดๆ โอเค เดี๋ยวจะเก็บ อ่ะเขาก็มาแล้วนี่ อันนี้เรียกว่าตะกร้าไม้ นี่ค่ะ ตะกร้าไม้ นี่ใส่นี้ เดี๋ยวต้องใส่ถุงมือนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็แดดเปรี้ยงๆเลยนะคะ
อยากฟังอันนี้
เออ ลูกน้องนะคะ ลูกน้องสุบหัวเขาไปซุบในอุ้มบะเขือล่ะ คันหัวไหมลูก อุ้ยใหญ่มากๆเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ มะเขือต้นใหญ่กว่าคน ไอ้ปลูกสี่ห้าต้นค่ะ แต่ให้อ่า หลายโลนะคะ หนึ่งต้นหนึ่งโลค่ะ เพราะว่าที่นี่แดดแรง มะเขือชอบมากเลยค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ นี่มะเขือค่ะ นี่ค่ะ นี่ มะเขือสวยนะคะ สวย มะเขือที่นี่ฟันธงทั้งหวานทั้งกรอบ นี่เก็บใส่คนกะละกะละมังนะคะ โอ้ยวิกเตอร์ช่วยมาม่าเก่งมากลูก จะได้เก่ง ถ้าคนไม่ช่วยอะไรคนอื่นน่ะ
โอ้แบบเดียวใช่ไหม
วิกเตอร์รู้ไหม
เด็ก
ถ้าคนไม่ช่วยอะไรคนอื่นเลย เป็นคนยังไงวิกเตอร์รู้ไหม
ยังไง
อืมเป็นคนไม่ดีลูก คนอื่นไม่ชอบ ไม่ช่วยใครทำอะไรเอ้า
เยอะจัง
อืม
มีที่นี่ อ่าที่นี่มี
นี่ค่ะอุ้ยหลาย เก็บข้าวเดียวนะคะนี่ อันนี้เป็นมะเขือสดๆเลยนะคะ
ตอนนี้มาเล่นเอ่อคอมพิวเตอร์
ใครเล่นเอสคอนดิเต้
มาขอผัวเล่น
มะเขือมันซ่อน พูดให้มันถูกลูก
ต้น
ดูดูดู นี่ค่ะ นี่ว้าว
ตอนตอนมาม่าอยู่ที่นี่มาม่าไม่เห็น
ไหน เอามาเอามา มันอยู่ใต้ต้นอีกลูกหนึ่งลูกใหญ่มากๆ มันซ่อน นี่ค่ะมะเขือ มะเขือเตเลนิเฟ่นะ
ใช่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 
คะใหญ่มากเลยค่ะ มะเขือใครที่อ่ามาจากไอยุโรปนะคะ ที่มาเที่ยวอ่ะ ทักทายมาได้นะคะของฝากติดไม้ติดมือ
โอ้ Oh my god
ไม่แพงค่ะ แล้วแต่อารมณ์ไหม คะ
Oh my god
ดูดู อันนี้น่าจะปล่อย อุ้ยแต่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 มันใหญ่
อุ้ย
ใหญ่จน ใหญ่จนอุ้มไม่ได้อ่ะ นี่ค่ะ
ที่นี่มีอีก
อันนี้น่าจะแก่แล้วนะ ถ้าแก่แล้วไม่ไอ้นี่ นี่ค่ะ ใหญ่มาก ดู เก็บไม่ทันนะคะ ถ้าเก็บไม่ทันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ เอาไปทำอ่า ไอ้นั่นใส่ส้มตำกับกินกับปลาจ่อม ปลาจ่อม ปาดมะเขือ มีอีกไหมลูกไปเอาตะกร้ามาใส่ไป
ใช่ที่นี่ ทนาย
นี่ค่ะสถานที่นะคะอยู่ข้างวัดนะคะอยู่ที่ อาเดเคนะคะ แถวอาเดเค เพราะว่าอาเดเคมันจะร้อนค่ะ อากาศดีค่ะที่นี่ไม่มีหนาว อันนี้เป็นหน้าหนาวนะคะเอ้ยหน้าหน้าหนาวจะส่างแล้วนะคะนี่ หนาวจะส่างมันเป็นยังไง <laughs> ป้าใช้ลูกน้อยนะคะ เก็บมะเขือของเรา แมวมาช่วยแล้วลูก ต้องช่วยนะช่วยมาม่าเก็บ ป้าดทั้งแมวทั้งคนบ่านี้ ส่องดูใต้ต้นลูกส่องดู
ใช่
ยิ่งต่ำยิ่งเห็นนะ
คือเรื่องนี้
นี่ค่ะมะเขือทยอยเก็บเข้า โอ้ยจะเป็นงามหลายพี่น้องสะออน สะออนบักเขือนอกงามกว่าบักเขือในไทยอีก อันนี้นี่อยากแก่เนี่ยเอาทีมโหลด มันหลายบริงอได้ละ สะออนบักเขือเนาะเดี๋ยวไปเทใส่ตะกร้าใหญ่นะคะ ปัดลูก
อ้าว
เทใส่สำสำ สำนักงานย่อยกับสำนักงานใหญ่นะคะมะเขือเอ่อสามสี่ต้นเอง ให้เยอะเยอะ จะดู ปัด ปีเตอร์ทำไมเก่งจังลูก ดูย วน ปัดโยนแม่นอีกต่างหาก วน ปัด อุ้ยนี่ค่ะ เดี๋ยวจะเปิดผ้าม่านกั้งให้เบิ่ง นี่นะคะ เปิดหาก่อน นี่ค่ะ นี่เห็นบ่ งามอีดีเลยค่ะบ่ได้บ่ได้เว้าโพดเว้าโพ นี่ ของแท้เลยนะคะนี่ มันเป็นเพราะว่าสถานที่นะ ที่นี่อากาศร้อนค่ะมะเขือชอบมากๆเลย ถ้าอากาศหนาวมะเขือไม่ชอบ
ทำไมมะเขืออ่าบอก มันมีรีวิวที่บอกมะเขืออ่ามัน
ในหนังสือเหรอ
ใช่ในหนังสือมันบอกอ่า
บอกอะไร
มะเขือมันอาชอบมาก enero กับ febrero
เออตอนนี้มันเป็น ฤดู
เอาเป็นไทยเป็นอันอื่น
อะไร
ที่นี่มีอีก
มัน มันชอบอากาศร้อน มะเขือนั่น จักสิขัวเอาหมองใดก่อนเนาะมันหลายเอา ฝุ่น ฝุ่นตรงมงอยู่ข้างล่างฝุ่น นี่ค่ะป้าวิกเตอร์ไปดูด้านนู้นสิ นี่ค่ะ เห็ดตรงมงอยู่ นี่ค่ะ ประมาณเจ็บอุ้ย
มันตก
นี่ค่ะเอาขึ้นก็เห็น เปิดออกพอสมองเอาหลวดปะเขือ
โอ้
อะไรเหรอ ฟันพอสั่งเอาหลวด
เยอะจัง
อืม
เอาไม่ได้เอา
นี่จ้ะ
ดู
หืม เปิดปะเขือข่อย
ดูข้างบน ดู
อุ้ยไหน ไหนไหนไหนอุ้ยใหญ่มาก ไม่รู้ว่าอ่อนไหมเห็นแหละ
ที่นี่มีใหญ่มากๆด้วย
อู้อ่อนด้วยนี่ลูกนี้ลูกโทนค่ะอ่อน
เยอะจัง
นี่ เยอะใช่ไหม
ใช่
อันนี้เป็นลูกโทนนะคะอ่อนๆบีบแล้วมันนิ่มๆนี่
แต่ที่นี่มันไม่โต
นี่มันนิ่มนะคะนี่เป็นลูกโทนของมัน
มันมีเยอะมาก ข้างหลังมีด้วย
โล
ต้องดูนี้
เดี๋ยวก็หมดแล้วลูก เปิดดูเปิดเปิดอ่าข้างล่างลูก
เยอะจัง
ใช่นี่นี่ค่ะ ลูกโทนมัน
ตอนนี้มันเป็นอะไร
อันนี้เป็นนิสเปโร่นะคะนี่ เก็บใส่ขอบเสียเมดแบบนี้ อยู่ใกล้ๆต้นมะเขือแล้วนี่ค่ะ เอาไปวะโนโนเอาไปใส่นู่นใส่นู่นลูกเอาไปไว้ในตะกร้ามะเขือนู่น
ก็บอกเลย
นู่นตะกร้ามะเขือ เออนั่นแหละ ปาดอุดมสมบูรณ์นะคะ นี่ ปุ่นเขาเริ่มทำวัดอีกแล้วเสียงบอกกระดิ่งอิงอิงอีกแล้ว อ่ะก็เป็นต้นกระถินนะคะ ต้นกระถินค่ะ กระถินเยอะมีหลายต้นนะคะปลูกไว้ มะขามหวาน นั่นแหละเดี๋ยวกิตเตอร์จะพาวิกเตอร์ไปเก็บอยู่ เห็นไหมวิกเตอร์เขาไปเก็บไอ้นิสเปโร นี่ ผลไม้เยอะนะคะ นี่ เบอร์รี่วิกเตอร์อยากชิมไหมลูก
ใช่
กินได้เอา
ไม่ดู
มามาอยู่ตรงนี้ เบอร์รี่ค่ะนี่เก็บตรงนี้ก็ได้ลูก จับ ดึง เอาลูกที่มันไม่ไม่สุกมากนะจะได้ไม่เน่า
อะไรยังไงมันไม่สุด ไม่ไม่
อันไหนก็เอา อันไหนก็เอาเลยลูก นี่ค่ะมะเขือต้นข้างๆก็ ปล่อยให้มันเหลืองนะคะเพราะว่ามีคนกินลูกเหลืองด้วยค่ะ เออกิน อืม
โอ้มาเลย
มะขามหวานค่ะ เอาที่ไหนไม่มีเมล็ดลูก นี่ค่ะ เป็นวิววัดแล้วก็ บ้านให้เช่านะคะคนที่มาปฏิบัติธรรมคนที่มาร่วมสำนักงาน ไม่ใช่คนที่มาร่วมอยู่ร่วมใช้ชีวิตแบบศาสนาพุทธค่ะ พุทธเนปาลอันนั้นวิวนะคะวิวทะเลค่ะ มีคนมาเดินเล่นค่ะตลอดเวลา
ก็มีหมา
อืมมีมาแล้วลูก นี่ค่ะเป็นมะเขือที่ได้นะคะที่เก็บได้ นี่ มีเอ่อ มะเขือประมาณสี่ห้าโลนะคะ มะเขือคางกบมะเขือไอเปราะธรรมดา และมีสตรอเบอรี่กับนิสเปโร ค่ะเยอะแยะค่ะเพราะว่า หน้าร้อนนะคะต้องเข้าใจ จากคนจากแมวเอา นี่ค่ะ ในสวนนะคะ
ลูก
เออจะถ่ายรูป
ไม่ได้